อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับเอกสารแล้วก็ขั้นตอนในการลงทะเบียนณหน่วยรับลงทะเบียน คุณผู้ชมหลายท่านที่ไปส่งเอกสารแล้วก็กรอกเอกสารแล้ว เข้าใจว่าตัวเองจะได้รับสิทธิ์ทันที หรือว่าได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะคะ วันนี้มีความชัดเจนขั้นตอนในการดำเนินงานของทางรัฐบาล ขั้นตอนในการอนุมัติสิทธิ์สำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นแบบไหน เมื่อไหร่จะรู้ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์ถ้าหากได้รับสิทธิ์แล้วต้องใช้สิทธิ์อย่างไร ไม่ใช่ว่าไปลงทะเบียนแล้วได้สิทธิ์ทันทีนะคะ วันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารขั้นตอนการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันเวลาและก็รายละเอียดในการรับสิทธิ์นั่นเองค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ มีหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องเยอะมากเลยนะคะว่าไปลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วได้สิทธิ์เลยไหม เรื่องนี้นะคะต้องมีขั้นตอนอีกก็คือมีการพิจารณา มีการตรวจสอบสิทธิ์ว่าได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์ก็จะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นไปลงทะเบียนในส่วนของบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ไม่ใช่ว่าได้สิทธิ์ทันทีนะคะ ในส่วนของหน่วยงานภาครัฐเขามีขั้นตอนมีกระบวนการในการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับการลงทะเบียนในที่ว่าการอำเภอสำนักงานคลังจังหวัด ธกสออมสินกรุงไทยนะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศหนึ่งเลยมาดูในส่วนของกรณีโสดค่ะ กรณีโสดคือเมื่อเราไปถึงยังจุดลงทะเบียนก็กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มแปดหน้านั่นแหละค่ะ แล้วก็พร้อมกับลงลายมือชื่อของผู้ลงทะเบียนให้เรียบร้อย แล้วก็นำเอกสารประกอบในส่วนของการยื่นก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้ลงทะเบียนนะคะ กรณีการยื่นแบบฟอร์มเอกสารประกอบที่หน่วยงานผู้ที่ลงทะเบียนจะได้รับเอกสารยืนยันในการลงทะเบียนแบบฟอร์มส่วนที่ สิบเอ็ด นะคะคุณผู้ชม ทีนี้ในส่วนของขั้นตอนต่อมาก็คือการตรวจสอบผลการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ด้วยตนเองหรือว่า ผ่านหน่วยงานที่เรารับลงทะเบียนก็ได้ คือเขาจะเริ่มประกาศในวันที่ สิบหก กันยายนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะมีการประกาศในทุกๆวันศุกร์นะคะ ถ้ากรณีเราผ่านนะคะ ก็รอตรวจสอบคุณสมบัติกับหน่วยงานที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด หน่วยงานที่ได้แนะนำไปค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือกรณีท่านผ่านท่านก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการตรวจสอบคุณสมบัติกับหน่วยงานอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะไปเริ่มใช้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถ้าหากใครที่ไม่ผ่านกรณีโสดฟังค่ะ ท่านต้องทำอย่างไร ท่านต้องยื่นอุทธรณ์แน่นอนค่ะแต่ท่านต้องยื่นอุทธรณ์แบบไหน คือให้ท่านติดต่อหน่วยงานรับลงทะเบียนที่ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เพื่อแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียน ซึ่งจะดำเนินการในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะ นี่คือกรณีโสด ทีนี้เรามาดูกรณีในลักษณะของการลงทะเบียนแบบมีครอบครัว การลงทะเบียนแบบมีครอบครัวนะคะ ได้อธิบายไปในคลิปแรกว่าไปถึงกรอกแบบฟอร์มในการลงทะเบียนลงลายมือชื่อให้เรียบร้อยทั้งกรณีบุตรทั้งกรณีคนที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของบุตรด้วยค่ะ ส่วนเอกสารที่นำมาประกอบก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน คนที่มาลงทะเบียนนะคะนำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงมาด้วยนะคะคุณผู้ชม เอกสารก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน คู่สมรส แล้วก็รับรองสำเนาถูกต้องทุกแผ่นเลยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนกรณีสูติบัตรของบุตรนะคะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นับถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็นำบัตรประจำตัวประชาชนประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้ลงทะเบียนแล้วก็สมาชิกในครอบครัวมาให้หมดทุกคนเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือเมื่อยื่นเอกสารถูกต้องเรียบร้อยกับทางเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบแบบฟอร์มของท่านนะคะ ประกอบกับหน่วยงานที่ลงทะเบียนนะคะ เพื่อยื่นเอกสารแบบฟอร์ม แล้วก็ท่านก็จะได้ในส่วนของอ่าแบบฟอร์มส่วนที่ สิบเอ็ด กลับไปนะคะ อีกครั้งหนึ่งอันนี้เก็บไว้นะคะคุณผู้ชม ทีนี้กรณีการลงทะเบียนแบบครอบครัวค่ะ คุณผู้ชมจะต้องตรวจสอบสิทธิ์ในลำดับต่อไปนะคะตรวจสอบสิทธิ์ยังไง คือท่านสามารถตรวจสอบผลการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ด้วยตัวเอง หรือว่าผ่านหน่วยงานที่ลงทะเบียนนั่นแหละค่ะ คือเริ่มตั้งแต่ สิบหก กันยายน ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผ่านทางเว็บไซต์ก็จะประกาศในทุกๆวันศุกร์นะคะ ถ้าหากผ่านกรณีครอบครัวผ่านนะคะ รอผลตรวจคุณสมบัติกับหน่วยงานที่ตรวจสอบสิทธิ์ทั้งหมดเลย สี่สิบเจ็ด หน่วยงาน แล้วถ้ากรณีท่านไม่ผ่านนะคะ ครอบครัวท่านไม่ผ่านนะคะ ท่านต้องทำอย่างไร ท่านต้องติดต่อหน่วยงานที่รับลงทะเบียนที่ยื่นแบบฟอร์มในการลงทะเบียนเพื่อแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนหรือว่ายื่นอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะดำเนินการภายในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคำถามที่ว่าเวลายื่นเอกสารในการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ได้รับสิทธิ์ได้สิทธิ์เลยใช่ไหมคะแอด อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะมีขั้นตอนในการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนในการยืนยันสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนกรณีท่านไม่ผ่านท่านต้องยื่นอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ชัดเจนนะคะ ทั้งสองกรณีแบบโสดแบบมีครอบครัว หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ขอให้ทุกคนได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆคนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ